และการออกกำลังกายที่พอดีนะคะสำหรับคนที่พยายามจะมีลูกนะคะ แนะนำให้ออกกำลังกายวันละ 30-45 นาที การออกกำลังกายมากเกินไปก็ไม่ใช่ผลดีนะคะ ถ้าหากว่าคุณออกกำลังกายอย่างหนักเกินวันละ 1 ชั่วโมง ก็อาจจะทำให้ฮอร์โมน
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ โอกาสในการตั้งครรภ์นะคะ ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายปัจจัยค่ะและแถมในตัวว่าที่คุณแม่แต่ละคนนะคะ ยังมีความแตกต่างกันออกไปอีกด้วยนะคะ แต่ที่แม่จ๋าจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ เป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อโอกาสในการตั้งครรภ์สำเร็จของว่าที่คุณแม่ทุกคนค่ะ 1 ก็คือรอบเดือนค่ะ รอบเดือนเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดต่อโอกาสในการตั้งครรภ์ เพราะรอบเดือนของผู้หญิงนะคะ เกิดมาเพื่อการเตรียมรับการตั้งครรภ์ ในแต่ละรอบเดือนนะคะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนจะกระตุ้นให้รังไข่พัฒนาให้ไข่เจริญเติบโต และเกิดการตกไข่ นอกจากนั้นนะคะ ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนก็จะช่วยให้ผนังมดลูกเริ่มหนาตัวขึ้น เพื่อรอรับการฝังตัวของไข่ที่ปฏิสนธิแล้วแต่ถ้าหากว่าไม่มีการปฏิสนธิเกิดขึ้นนะคะ ไข่ที่ตกออกมาแล้วนั้นนะคะ ก็จะฝ่อแล้วก็สลายไป ฮอร์โมน 2 ชนิดก็คือเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนที่กล่าวไปแล้วนะคะ ก็จะลดระดับลง และผนังมดลูกที่หนาตัวขึ้นเพื่อรองรับการปฏิสนธิก็จะหลุดลอกออกมากลายเป็นประจำเดือนค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าหากว่าสาวๆคนไหนนะคะ มีรอบเดือนหรือประจำเดือนที่ไม่ปกติประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ มาบ้างไม่มาบ้าง นั่นก็เป็นสัญญาณนะคะว่าการตั้งครรภ์นั้นจะเกิดขึ้นได้ยาก เพราะว่าที่คุณแม่นะคะ อาจจะมีความผิดปกติในร่างกาย เช่น ฮอร์โมนขาดสมดุล มีปัญหาการตกไข่ ไข่ตกไม่ปกติ หรือถ้าในบางคนนะคะ ประจำเดือนน้อยกว่า 9 ครั้งใน 1 ปี เป็นสัญญาณว่าคุณอาจจะมีปัญหาไข่ไม่ตกเรื้อรัง ถ้าหากว่าเป็นคนที่รอบประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ มาไม่ปกติก็จะยิ่งคาดคะเนวันไข่ตกได้ยากยิ่งขึ้น 2 ก็คืออายุค่ะ อายุนะคะ ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมากต่อโอกาสในการตั้งครรภ์สำเร็จ เพราะการทำงานของรังไข่และระดับฮอร์โมนต่างๆนะคะ จะเสื่อมลงเมื่ออายุมากขึ้น เมื่อผู้หญิงนะคะ มีอายุ 30 ปีขึ้นไป ไข่ของผู้หญิงจะตกน้อยลง โอกาสในการตั้งครรภ์จะลดลงปีละ 1% และเมื่ออายุ 35 ปีขึ้นไปนะคะ โอกาสของการตั้งครรภ์จะเหลือเพียงเดือนละ 5% 3. ไข่ของผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงเรานะคะ เกิดมาพร้อมกับไข่จำนวนจำกัด และจำนวนของไข่ก็ลดลงไปเรื่อยๆทุกเดือนค่ะ นอกจากจะลดจำนวนลงแล้วนะคะ จำนวนที่เหลือนะคะ คุณภาพก็ลดลงด้วย เพราะถ้าผู้หญิงนะคะ อายุมากขึ้น ไข่ก็จะแบ่งตัวน้อยลง และเปลือกของไข่นะคะ ก็จะแข็งมากขึ้น ทำให้อสุจินะคะ เจาะเข้าไปภายในไข่ได้ยากขึ้น 4 คือฮอร์โมนค่ะฮอร์โมนที่สำคัญต่อการตั้งครรภ์นะคะ เช่น ฮอร์โมน anti-Müllerian และฮอร์โมน follicle stimulating จะเปลี่ยนระดับไปตามอายุที่มากขึ้นค่ะ โดยชนิดแรกนะคะจะลดลง ส่วนชนิดที่ 2 จะเพิ่มขึ้น แต่การเปลี่ยนแปลงทั้ง 2 แบบนี้นะคะ จะทำให้การตั้งครรภ์นั้นยากขึ้น 5. ปัญหาสุขภาพค่ะ เมื่ออายุมากขึ้นนะคะ ปัญหาสุขภาพก็มากขึ้น ก็ส่งผลให้การตั้งครรภ์ยากขึ้น และในทางกลับกันนะคะ ถ้าหากว่าคุณแม่นะคะ ตั้งครรภ์เมื่ออายุมากขึ้น ก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดปัญหาสุขภาพขึ้น เช่นทำให้เกิดภาวะเบาหวาน ครรภ์เป็นพิษ คลอดก่อนกำหนด หรือทารกเสียชีวิตในครรภ์ 6 นะคะ ก็คือน้ำหนักตัวกับการออกกำลังกาย ไม่ว่าคุณสาวๆนะคะ จะมีน้ำหนักตัวที่มากเกินไป น้อยเกินไป ก็จะส่งผลกระทบต่อการตั้งครรภ์ เพราะไขมันในร่างกายที่มากเกินไปหรือน้อยเกินไป จะส่งผลทำให้ประจำเดือนผิดปกติ โดยน้ำหนักที่เหมาะสมต่อการตั้งครรภ์นะคะ คือ BMI ที่ 20-25 วิธีคำนวณค่า BMI นะคะ ก็คือน้ำหนักเป็นกิโลกรัมแล้วหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรคูณกันนะคะ และการออกกำลังกายที่พอดีนะคะสำหรับคนที่พยายามจะมีลูกนะคะ แนะนำให้ออกกำลังกายวันละ 30-45 นาที การออกกำลังกายมากเกินไปก็ไม่ใช่ผลดีนะคะ ถ้าหากว่าคุณออกกำลังกายอย่างหนักเกินวันละ 1 ชั่วโมง ก็อาจจะทำให้ฮอร์โมนผิดปกติ ส่งผลให้ร่างกายเครียด จนลดโอกาสในการตั้งครรภ์ลงได้ค่ะ 7 คือการมีเพศสัมพันธ์ การมีเพศสัมพันธ์บ่อย ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้คุณตั้งครรภ์สำเร็จได้ แต่การมีเพศสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ คือต้องมีเพศสัมพันธ์ให้ตรงกับวันไข่ตก เพราะฉะนั้นคุณจะต้องนับวันไข่ตกให้เป็นค่ะ แล้วก็มีเพศสัมพันธ์ประมาณ 3 วันก่อนและหลังวันไข่ตก ทำวันเว้นวัน ซึ่งแม่จ๋าทำคลิปแนะนำวิธีการนับวันไข่ตกไปหลายคลิปเลยนะคะ ลองไปย้อนดูค่ะ หรือถ้าไม่แน่ใจ นับวันไข่ตกแล้วกลัวไม่แม่นยำ วิธีง่ายๆ ก็คือให้คุณมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง เพราะอสุจิที่ผลิตใหม่นะคะ จะมีคุณภาพดีกว่าอสุจิที่คั่งค้างอยู่นานๆ และเมื่ออสุจิเข้าไปอยู่ในช่องคลอดของผู้หญิงนะคะ เขาจะมีชีวิตว่ายน้ำอยู่ในนั้นได้อีกประมาณ 3-5 วัน และ 8 นะคะ ก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่ควันของบุหรี่นะคะ มีสารพิษมากมายเป็นร้อยชนิดเลยค่ะ ซึ่งส่งผลเสียต่อทั้งอสุจิและไข่ของผู้หญิงค่ะ ทั้งแอลกอฮอล์และบุหรี่นะคะ เป็นพิษต่ออสุจิและไข่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณกำลังพยายามตั้งครรภ์นะคะ ควรงดบุหรี่และแอลกอฮอล์ค่ะ และนี่นะคะก็คือ 8 ปัจจัยหลักสำคัญนะคะ ที่ทำให้โอกาสของการตั้งครรภ์นั้นเพิ่มมากขึ้นหรือน้อยลงค่ะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ